กะเพราหมูสับ ต้องมีหมูสับ พริกกระเทียม พริกแห้งนิดหน่อย น้ำซอสครัวคุณเกศิ ที่ใช้สำหรับผัดกะเพราครับ ไม่ต้องปรุงเลยครับ เพราะปรุงในน้ำซอสอยู่แล้วครับ น้ำหมูขนาดนี้ใส่สัก2 ช้อนครึ่งแล้วกัน สูงก็ นิดนึง พวกไป โอ้โหกลิ่นหอมหอม อ่ะคนให้หมูสุกไปครับ เอาตัวเอาสุกดีกว่า เยี่ยม ครับกะเพราของเรา เป็นไงบ้างครับ เรื่องรสชาติไม่ต้องสืบเลยครับ เคยทานแล้วครับ อร่อยมากครับ น้ำซอสนี้ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย